379 0 ม้าอรนภา ปล่อยโฮเผย2 คนในวงการที่เคยค้างคาใจไม่คิดว่าจะได้กลับมาเจอกันในงานศพ คุณแม่ประมวล เปิดใจที่แรก ม้าอรนภากฤษฎี หลังสูญเสีย คุณแม่ประมวล วัย 98 ปีไปอย่างไม่มีวันกลับ ด้วยโรคมะเร็งปอดและบุคคลในวงการ2 รายที่ทำให้ ม้าอรนภาซาบซึ้งใจจนน้ำตาแตกกลางงานศพ ผ่านทางรายการคุยแซบโชว์ว่า อ่านข่าวต่อ ม้าอรนภา พูดครั้งแรกปมตบดาราชายที่เกาหลี เพิ่งลอยอังคารไปเมื่อวานนี้ก็สดสดร้อนร้อนถ้าถามความรู้สึกตอนนี้รู้สึกสบายใจเพราะทุกอย่างเสร็จสิ้นหมดแล้วแต่ทางจิตใจ ดิฉันเตรียมใจมาตลอดตั้งแต่คุณแม่อายุ 90 ก็เริ่มโอ้โหแม่อยู่นานจังพออยู่ไปเรื่อยๆเราก็เตรียมใจอยู่ตลอดเวลาเราไปลอยอังคารที่เดียวกับคุณตาคุณยายตรงเวิ้งคุ้มน้ำกว้างๆตรงปากเกร็ดคุณแม่เสียด้วยโรคมะเร็งแล้วอยู่ๆมาแค่3 วันให้เห็นซึ่งค่าอุปกรณ์ในการช่วยชีวิตแม่จะอยู่ที่ล้านหนึ่งแล้วอยู่ได้แค่ปีกว่าๆแต่จะอยู่ยังไงปอดรักษาไม่ได้อยู่ได้แต่แม่ต้องทรมานเรื่องปอดมากต้องเจ็บปวดมากส่วนแขกที่มาก็ชื่นใจมากชมพู่ก็พาลูกๆมาแล้วก็มีคุณนิดอรพันธ์มาที่งานบอกตามตรงเลยนะตั้งแต่ออกจากวงการนี้มาเสียสั่นเครือที่ขอบคุณทุกอย่างที่ให้โอกาสคนที่ให้โอกาสมาตลอดพอวิกฤตที่ออกไปรู้สึกว่าคงจบสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างแล้วทุกคนคงค่อยๆลืมเลือนดิฉันไปดิฉันไม่ได้หวังอะไรว่าจะต้องมาเจอกันมาร่วมงานกันอีกหรือมาร่วมทุกข์ร่วมสุขหรือโอบอุ้มเราต่อไปดิฉันไม่นึกแล้วนะดิฉันปล่อยวางไปเลยไม่นึกถึงแต่เราก็ไม่คิดว่าเขายังระลึกและรักเราอยู่เสมอสิ่งนี้เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราอาจมองผิดไปดิฉันไม่ใช่ไม่รักหรือไม่รู้จักบุญคุณนะบุญคุณนี้นึกถึงเสมอต่อให้ใกล้ตายก็ยังนึกถึงบุญคุณกับทุกคนที่หยิบยื่นโอกาสให้ไม่เคยลืมเลือนแต่ด้วยเหตุการณ์กับจังหวะชีวิตที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันแยกย้ายกันไปก็ได้แค่ระลึกไม่นึกว่าจะได้กลับมาเจอช่วงวิกฤตก็มีอีกคนที่เราไม่นึกเลยคิดว่าเขาคงไม่ชอบดิฉันไปแล้วด้วยซ้ำไม่นึกว่าเขาจะมาคือพี่ไก่วรายุทธนะตอนนั้นดิฉันก็รู้สึกว่าดิฉันได้หลุดออกไปจากทุกรายการที่ดิฉันทำอยู่ทั้งหมดก็คิดว่าทุกคนคงไม่ได้ชอบฉันแล้วจากเหตุการณ์ที่เกิดในชีวิตตัวเองก็ให้มันจบไม่เป็นไรขอบคุณที่เราเคยอยู่ร่วมกันให้โอกาสเรามาก็คิดว่าคงไม่มีแล้วตอนพี่ไก่มาอันนั้นโฮเลยเพราะไม่นึกว่าแกจะมาพี่ไก่พูดว่ายังไงฉันก็เป็นเพื่อนเธอฉันไม่มาไม่ได้เสียงเครือพี่ไก่มาวันเผาแม่ด้วยไม่เคยนึกนะเพราะเราคิดว่ามันคงจบไปหมดแล้วนึกออกไหมพร้อมบอกขอบคุณทุกคนมาก